ลองจินตนาการถึงเสียงคำรามของเครื่องยนต์ทรงพลังที่ทำให้พื้นสั่นสะเทือน ยานพาหนะหุ้มเกราะแห่งอนาคตที่พุ่งทะยานไปในอวกาศพร้อมจรวดขนาดยักษ์ติดอยู่ด้านหลัง มันคือสัตว์ร้ายทางเทคโนโลยีที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากโครงการลับของ NASA นี่คือภาพที่คุณกำลังจะได้เห็นในวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องของคุณเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอวกาศ ที่เราจะเปิดเผยความลับของเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดบนโลก เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เกินจริงเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาภาพลึกลับภาพหนึ่งได้แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ ภาพนั้นแสดงให้เห็นยานพาหนะหุ้มเกราะรุ่นปี 2025 ที่ติดตั้งจรวดสีน้ำเงินขนาดใหญ่ไว้ที่ด้านหลัง มีรายงานว่านี่คือยานต้นแบบที่ติดตั้งเครื่องขับเคลื่อนขนาดยักษ์ ลักษณะคล้ายจรวด V2 แต่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยสำหรับศตวรรษที่ 21 ภาพถ่ายเหล่านั้นมีความละเอียดสูงถึง 16K เผยให้เห็นรายละเอียดของโครงสร้างที่ซับซ้อนและอลังการ ตัวถังของยานมีโครงสร้างแข็งแรง และจรวดมีเครื่องยนต์สีน้ำเงินสว่างที่ปล่อยแสงออกมาดูเกือบเหมือนพลังงานชีวภาพ แนวคิดของยานนี้ดูเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างรถถังยุคอนาคตกับยานอวกาศ โดยมีระบบขับเคลื่อนแบบแช่เยือกแข็ง หรือ Cryogenic Propulsion System ฝังอยู่ภายในมีแคปซูลแช่เยือกแข็งหลายสิบชิ้นกระจายอยู่ทั่วตัวรถ ซึ่งอาจใช้สำหรับควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ หรือขนส่งวัสดุที่ไวต่อความร้อนสูง นักวิเคราะห์เชื่อว่าระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่ใช้เวลานานทั้งในบรรยากาศโลกและในวงโคจร ข้อมูลที่รั่วออกมาระบุว่ายานพาหนะต้นแบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก Origin 100i ยานเชิงพาณิชย์สุดหรูที่มีชื่อเสียงด้านการออกแบบที่ล้ำสมัย แนวคิดคือการผสมผสานเทคโนโลยีการบินพาณิชย์กับการทหารเพื่อสร้างยานลูกผสมที่สามารถเดินทางได้ทั้งบนพื้นดินและในอวกาศ อย่างไรก็ตามทีมวิศวกรต้องเจอกับปัญหาทางเทคนิคครั้งใหญ่ แหล่งข่าวภายในเผยว่าเครื่องยนต์ขับดันหลักเกิดความล้มเหลวหลายครั้งระหว่างการทดสอบภาคพื้นดิน ความร้อนมหาศาลจากระบบขับดันแบบแช่เยือกแข็งทำให้โครงสร้างโลหะบางส่วนบิดงอ ต้องมีการติดตั้งระบบทำความเย็นฉุกเฉินเพื่อป้องกันการระเบิด มีรายงานว่าในการทดสอบครั้งหนึ่ง เครื่องยนต์จรวดเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและพ่นไฟสีน้ำเงินออกมาทำลายอุปกรณ์โดยรอบ ราคาของโครงการนี้ก็สูงจนน่าตกใจ หน่วยต้นแบบหนึ่งลำมีมูลค่ากว่า 480 ล้านดอลลาร์ และมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการต่อปีมากกว่า 50 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้รวมถึงการใช้วัสดุเบาพิเศษ เครื่องยนต์แช่เยือกแข็งแรงดันสูง และเทคโนโลยีขับดันลูกผสมระหว่างเชื้อเพลิงเหลวกับพลาสมาไอออน ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีสุดขั้วในตอนนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือในภาพที่รั่วออกมามี ป้ายโฆษณาเชิงพาณิชย์ ปรากฏอยู่ด้วยซึ่งมีโลโก้ของบริษัทเอกชนด้านอวกาศอยู่บนนั้น บ่งชี้ว่าโครงการนี้อาจเป็นความร่วมมือระหว่าง NASA และภาคเอกชนอาจจะเป็นเหตุผลที่ภาพเหล่านั้นมีสีสันสดจัดแบบ Oversaturated ดูเหมือนภาพโปรโมชั่นมากว่าการทดสอบทางเทคนิค ส่วนด้านหน้าของยานนั้นก็น่าตกตะลึงไม่แพ้กัน มีเครื่องยนต์เจ็ตขนาดมหึมาติดตั้งอยู่ด้านหน้าเหมือน Front Pack ที่ดูคล้ายเครื่องขับดันของยานอวกาศ ระบบนี้คาดว่าได้รับการดัดแปลงจากเครื่องยนต์ของจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยใช้วัสดุผสมไทเทเนียมและคาร์บอนที่ทนต่ออุณหภูมิสูงระดับสุดขีด การจำลองการบินแสดงให้เห็นว่ายานนี้สามารถทำความเร็วได้ใกล้เคียงแมค 7ซึ่งเร็วเกินกว่าที่ยานพาหนะใดๆบนโลกเคยทำได้แต่ปัญหาคือการควบคุมในระดับความเร็วเช่นนี้นั้นแทบเป็นไปไม่ได้ ลมความเร็วเหนือเสียงทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนสูง จำเป็นต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมช่วยในการทรงตัวและแก้ไขทิศทางแบบเรียลไทม์ นักวิทยาศาสตร์ยังตั้งข้อสังเกตว่า พลังงานจากระบบขับดันนี้อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากในระหว่างการทดสอบเกิดความไม่เสถียรของสนามแม่เหล็ก ส่งผลกระทบต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในบริเวณใกล้เคียง บางคนจึงมองว่าเทคโนโลยีนี้อาจล้ำหน้าเกินกว่ายุคสมัยของเรา ภาพของจรวดสีน้ำเงินที่ลอยอยู่ในอวกาศสร้างความรู้สึกเหนือจริง ราวกับเป็นงานศิลปะแห่งอนาคตแม้บางคนจะบอกว่าภาพเหล่านี้ดูเหมือนภาพกราฟิกคอมพิวเตอร์ แต่รายละเอียดของพื้นผิวโลหะและแสงสะท้อนนั้นสมจริงจนยากจะปลอมแปลงได้ ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่านี่อาจเป็นภาพนำเสนอภายในของ NASA จริงๆ อย่างไรก็ตามปัญหาทางเทคโนโลยียังคงมีอยู่ มีรายงานว่าระบบขับดันหลักยังคงเกิดการรั่วของเชื้อเพลิงแช่เยือกแข็ง และเกิดรอยร้าวเล็กๆภายในห้องเผาไหม้ทำให้ยานไม่สามารถใช้งานได้นาน การแก้ไขแต่ละครั้งใช้เงินมหาศาล และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการจาก NASA เกี่ยวกับเรื่องนี้ ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงในการปฏิบัติการของยานนี้อยู่ที่ราว 1 ล้านดอลลาร์ต่อชั่วโมงทำให้มันเป็นหนึ่งในโครงการที่แพงที่สุดเท่าที่ NASA เคยมีมาแม้จะมีความเสี่ยงสูงแต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าหากเทคโนโลยีนี้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ มันอาจกลายเป็นก้าวสำคัญสู่ยานพาหนะลูกผสมที่สามารถเดินทางจากพื้นโลกสู่วงโคจรได้โดยตรง คำถามคือ มันมีอยู่จริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพจำลองเพื่อการทดลองเท่านั้น จนถึงตอนนี้ NASA ยังไม่ยืนยันหรือปฏิเสธความจริงของภาพเหล่านี้ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร โปรเจกต์นี้ได้จุดประกายจินตนาการของผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับอนาคตของการเดินทางในอวกาศและเทคโนโลยีทางทหารอย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะคิดว่ายานพาหนะจรวดสีน้ำเงินนี้เป็นของจริงหรือแค่แนวคิดในห้องแลบ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย ที่นี่คือ Gear Hub ช่องของคุณสำหรับเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหารและอวกาศ ถ้าคุณชอบเครื่องบินรถถังหรือจรวดแห่งอนาคตอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะสิ่งที่กำลังจะมานั้นจะทำให้คุณตะลึงแน่นอนแล้วพบกันในคลิปหน้า ลองจินตนาการถึงเสียงคำรามของเครื่องยนต์ทรงพลังที่ทำให้พื้นสั่นสะเทือน ยานพาหนะหุ้มเกราะแห่งอนาคตที่พุ่งทะยานไปในอวกาศพร้อมจรวดขนาดยักษ์ติดอยู่ด้านหลัง มันคือสัตว์ร้ายทางเทคโนโลยีที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากโครงการลับของ NASA นี่คือภาพที่คุณกำลังจะได้เห็นในวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องของคุณเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอวกาศ ที่เราจะเปิดเผยความลับของเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดบนโลก เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เกินจริงเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาภาพลึกลับภาพหนึ่งได้แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ ภาพนั้นแสดงให้เห็นยานพาหนะหุ้มเกราะรุ่นปี 2025 ที่ติดตั้งจรวดสีน้ำเงินขนาดใหญ่ไว้ที่ด้านหลัง มีรายงานว่านี่คือยานต้นแบบที่ติดตั้งเครื่องขับเคลื่อนขนาดยักษ์ ลักษณะคล้ายจรวด V2 แต่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยสำหรับศตวรรษที่ 21 ภาพถ่ายเหล่านั้นมีความละเอียดสูงถึง 16K เผยให้เห็นรายละเอียดของโครงสร้างที่ซับซ้อนและอลังการ ตัวถังของยานมีโครงสร้างแข็งแรง และจรวดมีเครื่องยนต์สีน้ำเงินสว่างที่ปล่อยแสงออกมาดูเกือบเหมือนพลังงานชีวภาพ แนวคิดของยานนี้ดูเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างรถถังยุคอนาคตกับยานอวกาศ โดยมีระบบขับเคลื่อนแบบแช่เยือกแข็ง หรือ Cryogenic Propulsion System ฝังอยู่ภายในมีแคปซูลแช่เยือกแข็งหลายสิบชิ้นกระจายอยู่ทั่วตัวรถ ซึ่งอาจใช้สำหรับควบคุม